สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ กิ๊ก Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามี ข่าวใหม่มานำเสนอนะคะ ในเรื่องของการออมทองของฮั่วเซ่งเฮงนะคะ ซึ่งเราเคยทำคลิปเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าการออมทองนะมันมีประโยชน์แล้วก็มีสามารถเก็งกำไรได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเราได้พูดกันก่อนหน้านี้ กิ๊กขอเท้าความอีกสักนิดนะคะ ก็ กิ๊กเคยซื้อแล้วก็เคยขายไปแล้วนะคะ แต่กำไรได้ไม่เยอะเพราะว่าเราลองลงสนามดูแล้วก็ลองออมดูนะคะ มันก็จะมีช่วงได้กำไร สองพัน สามพัน นะคะ คิดเป็นส่วนต่างไปเอานะคะ ทีนี้ปัจจุบันนี้คือหนีไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากค่าทองคำมันลดลง ก่อนหน้านี้มันไปแตะไปถึงเงินไทยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นิดๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เงินดอลลาร์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ เก้าร้อยถ้วนละกัน ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งการเงินดอลลาร์แล้วก็ความผันผวนของเงินไทยเนี่ยก็สูงเหมือนกัน เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบหก นะคะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด มีการประชุมของทางสหรัฐนะคะ ของ ยุโรปนะคะ สหรัฐของอเมริกาเนี่ย คือเขาประชุมเสร็จเนาะ เขาแค่ประกาศบอกว่า จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของธนบัตร คือเก็บภาษีเพิ่มนั่นเอง เนื่องจากตอนนี้เงินเฟ้อมันเยอะนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเริ่ม เพิ่มอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าก็คือปี หกห้า หลังจากนั้นนะคะ ก็แนวโน้มของคนที่นักลงทุนเนี่ยคิดว่าเขาจะได้กำไรจากการเก็บดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น กับเหมือนกับกองทุนทองเนี่ยของโลกเนี่ยเขาก็เลยพากันขายทอง ขายทองลง ขายทองทิ้งนะคะ เพื่อเอาเงินแล้วก็มาลงทุนในของพันธบัตรของดอลลาร์ ฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อราคาทองที่เขาถืออยู่ขายออกมาเนี่ยทำให้ราคาทองคำที่เราถือไว้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยมันราคามันร่วงลงอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะเกิดการเทขายทองคำนี้แหละค่ะ ฉะนั้นคือเวลามีข่าวอะไรนิดๆหน่อยๆที่มันมากระทบเนี่ย โอกาสที่มันจะ ผันผวนของค่าทองคำเนี่ยมันก็คือมันต้องเดินตรงกันข้ามเนาะระหว่างเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นกับทองคำก็จะลดลง เมื่อไหร่ที่ทองคำเพิ่มขึ้น ค่าของดอลลาร์ก็จะลดลงนะคะ มันก็คือจะตรงกันข้ามนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือทองมันลงมาอย่างรวดเร็วภายในประมาณแค่ครึ่งเดือนตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนาจนถึงประมาณ สิบแปด มิถุนาเนี่ยมันลงมาเกือบพันกว่าบาท พันหก พันหก พันเจ็ด นะคะ จาก สองพัน สองหมื่นแปดพัน ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่าๆ เช้านี้ล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะคะ ทองคำแท่งเนาะ ก็รูปพรรณก็ก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีหลายๆค่าเข้ามา ฉะนั้นในกรณีที่เราสะสมทองเนี่ย เราก็จะสม จะสะสมทองคำมากกว่านะคะ ฉะนั้นก็จะอยู่ในทองคำ แท่งนะคะ อยู่ที่ไอตัวที่เราจะพูดก็คือ เก้าสิบหกจุดหก นะคะ ถ้าเกิด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ย มันจะเหมาะกับการเทรดทองคำมากกว่านะคะ แล้วก็กิ๊กก็จะไม่ไม่พูดถึงตรงนั้นละกันนะคะ หรือถ้าเกิดสนใจก็อาจจะต้องปรึกษาเอ่อหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออมทองหรือว่าการเทรดทองอีกทีหนึ่งนะคะ ฉะนั้นตอนนี้คือราคาทองมันลงมาแล้ว ถามว่าคือกิ๊กเป็นคนที่เข้าซื้อช่วงอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง หกร้อย บาทนะ ณ ตอนนั้นคิดว่ามันจะขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปแต่ สองหมื่นแปดพัน คือกินส่วนต่างบาทละประมาณ สามร้อย เนี่ย เออ ก็ ก็น่าจะพอนะ ก็ประมาณ สิบ บาทก็ สามพัน เนาะ ก็ ก็ประมาณนี้ก็คือแบบกินแค่ส่วนต่างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หลังจากที่นี่แหละเขาปล่อยข่าวมา มันร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เนี่ย สองหมื่นหกพัน นะคะ ไม่แน่ว่ามันจะไปแตะ สองหมื่นห้าพัน อีกหรือเปล่านะ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาที่มันขึ้นไปถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ที่เรา เทขายช่วงเดือนมีนาไหมคะ ก่อนเนี่ยต้นปีอ่ะ มันเคยขึ้นไปแล้วมันก็เคยร่วงเพื่อช่วงเอ่อ เอ่อมันเคยร่วงถึง สองหมื่นสี่พัน เนาะ ตอนนั้นก็หลายๆคนก็ ก็ช้อนซื้อตรงนั้น แล้วก็แตะไปถึง สองหมื่นแปดพัน นะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะประกาศข่าวมันก็ลงมาอีกนะคะ และคิดว่านะคะ ใครที่ซื้อถือเงินอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ช่วงเนี้ย คิดว่าตอนนี้มันอยู่ สองหมื่นหกพัน นะ ลงมาบาทละพันกว่าบาท แต่คิดว่ามันจะ วกขึ้นไปอีกนะคะ ตามที่นักวิเคราะห์ ใน ใน ในช่องต่างๆนะคะ หรือว่านักเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย เขาคิดว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นไปนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือทางสหรัฐเนี่ยเองอ่ะต้องการระดมเงินนะคะ เนื่องจากเงินเฟ้อมันเยอะเนาะ ทำให้เงินเขาอ่ะแข็งตัวขึ้น แล้วเขาเป้าหมายของเขาคือต้องการเอาเงินอ่ะจากทั่วโลกเนี่ยไหลเข้าเขาให้หมดก่อนนะคะ หลังจากนั้นพอเงินเขาเพียงพอเนี่ย เขาถึงจะพอแล้วพอแล้วอะไรเงี้ย เขาถึงจะลดความแข็งตัวของเงินดอลลาร์ของเขาลงมา ฉะนั้นณช่วงเวลานั้นเนี่ยทองก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และคิดว่าทองเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกิ๊กโชว์พอร์ตพอร์ตให้ดูนะ ก็คือซื้อตอนที่มันสูงอะ ตอนนี้ก็คือราคาเฉลี่ยของ ของที่กิ๊กซื้อเนี่ยอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ว่าจะไม่ขายนะคะ ถ้าตราบใดเราไม่ขายเนี่ยยังไงทองคำเราก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะ เราดูที่ ลักษณะดูที่ปริมาณทองคำที่เรามีอยู่แล้วกันนะคะ ช่วงที่มันลงถ้าเกิดใครมีเงินเย็นเนี่ยพยายามนะคะ พยายามซื้อช้อนซื้อเขาไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันลงไปแตะ สองหมื่นห้าพัน ก็ก็ใจเย็นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่สบายใจ เมื่อไหร่ที่เราช้อนซื้อช่วงที่มันลงอ่ะ ลงมากๆเนี่ยเรากะว่ามันขึ้นอีกนิดนึง ให้เรา balance หรือว่าเราเท่าทุน เราไม่สบายใจหรือว่าไม่มั่นใจตลาดโลกเนี่ย เราอาจจะขายทองมาเก็บเงินสดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราคิดว่าแนวโน้มมันจะไปแตะที่ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ได้นะคะ หรือ สามหมื่น นะคะ ในความคิดของเราเนี่ย เราก็ถือยาวๆไปก่อนนะคะ ให้มันได้กำไรก่อน แต่ถ้าเกิดมันไปแตะเมื่อไหร่ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆถึง สองหมื่นแปดพัน อ่ะเออเราอาจจะขายมันก็ได้นะคะ เพราะว่าคิดว่าก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นไป สองแปด กว่าๆนิดๆเนี่ยคิดว่ามันเป็น overprice คือราคาที่แบบทุกคนอะแห่กันซื้ออะเออมันก็เลยราคามันก็เลยกระโดดเกินความเป็นจริงหน่อยนึง แต่คิดว่ายังไงเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เงินเฟ้อการถือสินทรัพย์คืออาจจะเป็นทองคำหรือบางคนอาจจะถือบิตคอยน์ก็แล้วแต่นะคะ แต่คิดว่าไอ้ตัวนี้มันก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าถือไว้อยู่นะคะ ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจใครที่ยังที่เคยซื้อก่อนหน้านี้นะคะ แล้วติดลบก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าไปสนใจมันมากนะคะ แล้วก็พยายามช้อนซื้อมันขึ้นมาหน่อย เมื่อไหร่ที่ค่าเฉลี่ยทองคำที่มันแตะขึ้นมา balance เราไม่สบายใจเราค่อยเอาเงินกลับมา แต่เมื่อไหร่เรารอได้ เดี๋ยวมันก็จะวกขึ้นไปอีกนะคะ เป็นแนวโน้มที่จะวนขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงผันผวนนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็แล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ คิดว่ายังไงก็ต้องได้กำไรแน่นอนนะคะ เชื่อมั่นเพราะว่ามันจะวนอย่างเงี้ย ดูจากกราฟเดิมๆนะคะ ดูจากกราฟเดิมๆ แล้วก็ดูจากแนวโน้มเนี่ยมันก็จะวนเป็นลูปเดิมนะคะ พอขึ้นช่วงเนี้ยสักสองสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวมันก็กระโดดขึ้นไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็คือคิดว่าสหรัฐเนี่ยมันนั่นแหละมันต้องการเงินนะคะ เขาต้องการเงินเพื่อเข้าประเทศเขาก่อน แล้วก็ support เขาก่อน และอีกอย่างเมื่อไหร่ที่ตอนนี้ประเทศเขาเริ่ม สามารถเปิดเผยตัวเองได้เต็มที่เนื่องจากโควิดเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วมันยังไงมันก็จะจะเริ่มเปิดประเทศแหละ เขาก็เงินเขาเพียงพอแล้ว แล้วเขาค่าค่าเงินดอลลาร์เขาก็จะอ่อนตัวลงเป็นธรรมดานะคะ ตอนนั้นเราเราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ยังไงแล้วก็ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ เออ แล้วกิ๊กลืมบอกนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยอบอกว่าทุกครั้งที่เราซื้อซื้ออซื้อทองเนี่ย ออมทองเนี่ยมันได้ครั้งละ ห้าหมื่น กิ๊กเคยแจ้งไปว่ามันจะมีค่าบริการ สาม บาทเนาะ สรุปแล้วนะคะ วันสองวันมานี้ที่กิ๊กซื้อเนี่ยผ่านระบบพร้อมเพย์ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ซื้อผ่านพร้อมเพย์นะ เพื่อนๆจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เช็คดูแล้วไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะคะ อย่าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามถ้าเกิดชอบก็ หรือถ้าเกิดมีใครมีแบบเทคนิคในช่วงนี้ดีๆนะคะ ก็เขาเรียกอะไรก็ลองมาแชร์กันได้นะคะ มีเทคนิคอะไรใหม่ๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังจนจบ เออ เดี๋ยวกิ๊กจะเออลองเอากราฟให้ดูนะคะ ว่ามันว่ามันจะประมาณไหนนะ เดี๋ยวติดตามข่าวกันอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บาย เช้านะคะวันที่ สิบเก้า นะ ที่กิ๊กเข้าไปดูในเว็บในแอปเนี่ย ช่วงเช้าประมาณ แปดโมงนะคะ ก็ราคาก็ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ราคารับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันส สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ต่างกัน ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงขาดทุนอยู่นะ ติดลบ ห้าพัน เกือบ หกพัน เลยนะทีเดียวนะคะ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นี่แหละค่ะของกิ๊กนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แต่ทีเนี้ยเพื่อนมาดูกราฟอะค่ะ แล้วกราฟล่าสุดนะของเมื่อเช้านี่นะคะ มันก็อยู่ที่ตรงนี้นะ ราคากราฟมันวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบ นะคะ ช่วงประมาณนี้เออพอดีกิ๊กย้อนเออเวลามันก็เลยจะใกล้ใกล้เคียงกันนะคะ เนี่ยก็ เนี่ยมันแตะลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ สังเกตได้ว่าวันที่ สิบหก วันที่ สิบเจ็ด อ่า สิบหก มีข่าวว่าทางสหรัฐเนี่ยจะประชุมครั้งใหญ่นะคะ เรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของเขานะคะ เขาบอกว่าเงินตอนนี้เงินมันเฟ้อชั่วคราวเนาะ เขาจะมีแนวโน้มนะคะ มีแผนที่จะเพิ่มเก็บอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอข่าวทางข่าวโลกเนี่ยนักลงทุนนะคะ ได้ยินข่าวว่าจะเพิ่มดอกเบี้ยนะคะ ไปที่ธนบัตรเขาแล้วก็ เพิ่มการแข็งค่าของดอลลาร์นะคะ เขาก็เลยคิดว่าการลงทุนในธนบัตรของดอลลาร์เนี่ยน่าจะได้กำไรมากที่สุดนะคะ คน กองทุนทองคำเนี่ยโลกเนี่ยเขาก็เลยเกิดการเทขายนะคะ ทองคำออกมา ฉะนั้นราคาทองคำตั้งแต่ตอนแรกอยู่ที่ของวันที่ สิบเจ็ด ช่วงคืนวันที่ สิบหก นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ยู เอส นะคะ ร่วงลงมานะคะ ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นจังหวะค่อยๆทยอยขายกันออกมา จนกระทั่งวันที่ สิบแปด นะคะ ราคามันก็ลงดิ่งมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หกสิบ นะ ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หกสิบ ดอลลาร์ ยู เอส เนี่ยนะคะ คือเฉลี่ยก็อยู่ที่จาก สองหมื่นแปดพัน ได้อะลงมาทั่วภาพนะคะ ในช่วงระยะเวลาเนี่ยประมาณ เอ้ย สองหมื่นเจ็ดพัน ลง สองหมื่นหกพัน นะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หรือ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย ประมาณเนี้ยนะคะ ลงมาแล้วก็ ก็จะมีคนแบบช้อนซื้ออยู่เป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ rebound กลับคืนไปเหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้มันก็คือเหมือนเป็นแกมโกงของ ของในเรื่องของตลาดโลกนะคะ คิดว่า การเงินเฟ้อเนี่ยถืออสังหา เอ้ย ถือทองคำกับในเรื่องของ บิตคอยน์ ก็ยัง ยังมีความ แน่นอนอยู่นะคะ ตราบใดที่เรายังถือ ถือพวกนี้อยู่ยังไงก็ยังเป็นมูลค่านะคะ คิดว่าอาจจะถือไปยาวๆนะคะ จนรอแบบฟื้นตัวกลับตัว ตอนนี้ทางสหรัฐเองของเขาค่ะ ก็คืออยากได้เงินเข้าประเทศเพื่อไป เหมือนกับลงทุนกับเขาให้มากๆนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาเงินเพียงพอเศรษฐกิจเขาไปได้นะคะ เขาอะค่าแข็งการแข็งค่าของ ของดอลลาร์มันก็จะอ่อนตัวลงนะคะ ก็จะจะสามารถ ทองคำเองก็จะสามารถฟื้นขึ้นมาได้นะคะ คนก็อาจจะกลับมาถือทองคำแล้วก็ ทำให้มูลค่าทองคำเพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะคะ ดูจากย้อนหลังครั้งก่อนนะคะ เพื่อนจะเห็นได้ว่าต้นเดือนเนี่ยมันก็คือมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง ตอนนั้นข่าวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ การประชุม การมีแนวโน้มนี่แหละ แต่ยังก็ไม่ได้ประกาศชัดเจนนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกคือเขาแค่ประชุมนะ ก็ยังไม่ได้ลงมือทำกันซะจริงๆนะคะ เพราะว่าแผนที่จะเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปีหน้าเลยนะคะ ดูกราฟอีกอันนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะ มันก็คือเคยแตะลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนกัน แล้วก็กลับตัวขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้แหละที่ประกาศข่าวนะคะ มันก็ร่วงลงอีก คิดว่านะคะ โอกาสที่เมื่อไหร่ที่เงินเนี่ยแหละ อย่างที่บอกเงินเขาเพียงพอแล้ว เขาก็จะลดค่าการแข็งค่าของดอลลาร์ลงนะคะ แล้วก็จะกลับมาสู่ภาวะนั้นอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ยังไงเงินเฟ้อมันก็ยังมีอยู่และก็อาจจะยังมีอยู่ยาวๆนะคะ จนถึงกลางปีหน้าได้เลยนะคะ จากนักวิเคราะห์ที่เขาพูดกัน ยังไงตรงนี้ใครยังติดลบอยู่นะคะ ก็พยายามช้อนซื้อในช่วงที่ราคามันร่วงลงมา น่าอาจจะถึง สองหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่ที่เราเท่าทุนกับที่เรายังติดดอยอยู่ ยังติดลบอยู่ ถ้าคิดว่าตัวเองยัง balance ได้อะอยู่ที่สักประมาณเท่าทุนอาจจะกลัวในเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะถอนกลับมาเมื่อเราได้ได้ทุนนะ อาจจะถอนกลับมาหรือว่าถ้าเกิดใครใจเย็นรอได้ อาจจะซื้อเพิ่มในช่วงที่ราคามันร่วงนะคะ แล้วก็รอจังหวะมันขึ้น ตอนนั้นเราอาจจะได้กำไรมากขึ้นก็ได้นะคะ ยังไงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงก็เพื่อนๆตัดสินใจแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ค่อยๆดูกันอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆดูตลาดไปแล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ